สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะพาไปดำนาเด้อ ก่อนที่เราจะไปดำนาเราต้องไปหาผลไม้ป่ากินก่อน เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องผลไม้ที่เราว่านี่ก็คือ ลูกหว้า ต้นยังใหญ่เลยเด้ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวจะให้อันวาพาไปเก็บเด้อ
เอาว่าเก็บดูลูกเก็บว่าเด้อ
นี่เหรอ
ครับ
คือว่าใช่ไหม
อืม
มาเนี่ย
ถ้าไหนไม่ถึงก็กระโดดกระโดด โอ้เก่งนะเนี่ย
ลม
หืม
ครับ ไป
เออกระโดดนะกระโดด
โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกสองอัน
โอ้
เก็บโอ้นี่เนี่ย้
โอ น่ะ
นี่เนี่ย
โอ้นี่เนี่ย โอ
นี่เนี่ย้
อืมไหนมีอีกไหม
อันนี้สุกยัง
เออเอามา
สุกแล้วเหรอ
อืม
โอ้ย อันนี้สุกยังวะ
เออเอามาเถอะดำ
เอาอันที่เอานี่
ๆมันแข็งๆก็ยังบ่สุก
หลังจากที่ได้ลูกหว้าพอกินแล้วแม่ก็จิพาอันวาไปลงแปลงดำแล้วเด้อจ้าพอถึงที่หมายแม่ก็ให้เจี๊ยบนั่งรออยู่บนฝั่งก่อนเด้อเจี๊ยบเดี๋ยวจะให้พี่อันวาไปดำนากับพ่อก่อนพี่อันวาก็ลงไปแล้ว
นี่
โอ้เจี๊ยบนั่งรอสบายใจเลยลูก
เดี๋ยวเจี๊ยบนั่งรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่อันวาจะไปช่วยพ่อดำนาก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ
เจี๊ยบรออยู่นี่นะ
จักจิมาช่วยพ่อหรือจิมาเป็นตัวถ่วงพ่อดอกโอ้ยลูกชายให้แต่พ่ออุ้ม ใส่รองเท้านินจาอย่างดีจิรอดบ่น้อดำนาครั้งแรกของอันวานี่
ทุกคนตอนนี้ผมติดอยู่ในหลุมอยู่ แล้วผมเดินยังไม่ได้เลย
<laughs> มาแล้วมาแล้วโยนโยนนาโยน อุ้ยอ่ะโยนไหม โอ้ <laughs> จงเป๊ะไหม
ตรงด้วย ตรงเป๊ะมาก ตรงนี้
ได้ทุนการศึกษาแล้วก็ต้องมาช่วย พ่อที่แก่ชรา พ่อที่แก่ชราดำนา นี่แหละเท่านี้แหละ บ่ได้ซื้อเนาะ
อันวาก็สนุกกับการเล่นขี้โคลนมาก เอาไปเอามาขาติดแล้วนั่นเห็นไหมโอ้ยยากอีกแล้วเนาะ
เออ เอ้า
แม่มันก็ขำอย่างเดียวแล้วไม่เคยเห็นลูกขาติดขี้ตม ประสบการณ์ครั้งแรกมักจะประทับใจเสมอใช่ไหมอันวา
<laughs> จะได้งานบ่ <laughs> ว่ายกขาขึ้นดู ว่ายกขาขึ้นดู
เดินสีฟ้าสิ
เออถอดออกเอาถอดออก จบเกม
กลับบ้านไปมีระบมขาแน่ๆแหละ
มันไม่มีหอยใช่ไหม
ไม่มีหรอกดิ่งนี่ไม่มี
เหยียบไอ้นี่
เดินไปลูกเดินไป
เหยียบอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้เขาแต่อย่าเหยียบเรียนเดี๋ยวมันตายนู่นนู่นเหยียบไปหาพ่อพ่อพาไปดำนู่นไป
เน่า
อ่าน
ฮะ แล้วก็ไงต่อ
เอาให้แม่
ฮะ ไม่ให้แม่
บ๊อบตกใจ
เอาวางไว้ลูกวางไว้เลย เอา ลูกเอา เดี๋ยวล่มต่วม
หลังจากที่พ่อกับลูกกำลังสนุกสนานในการตกกล้า แม่ก็มาถ่ายรูปน้ำที่มันเป็นเวิ้งน้ำนิ่งๆเนาะบรรยากาศดีดี
แม่ยี่เสียบตรงนี้
เสียบ มาเสียบหน่อย
หมวกก็ในตรง เหนื่อยไหมหันหน้ามา
เอาไป
อันวาจะชอบมากเลยถ้าแม่พามาทุ่งนาแล้วมาทำกิจกรรมอะไรที่เขาไม่เคยทำ โดยเฉพาะกิจกรรมที่อยู่กับน้ำกับดินนี่ที่ชอบมาก เห็นพ่อทำก็อยากทำ เห็นแม่ทำก็อยากทำ
เสียงก็รุดตูดอีกเอ้า
หลังจากที่เราดำนาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็จิพากันกลับบ้านแล้วเด้อทุกคน คลิปหน้ามีอะไรมาเล่าเดี๋ยวจิมาเล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้ลาก่อน บ๊ายบายจ้า
โอ้โอเคสวยสวย เอ้ยมันก็จะวางผลกันไปทั่วได้อยู่หรอก โอ้ทำสะอาดดีด้วยนี่ เก่งเว้ย
จะได้
ต่อด้วยนี่อ่ะ เอออ่ะโอ้สะอาดมากเลยนี่หอยไม่ตายเลย